สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูนะคะ มาพบกับแม่หมอโซนะคะ Soul Tarot ในเดือนกันยายน 2563 คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปในการดูไพ่แล้วก็อัปเดตดวงดาวให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูนะคะ เราเน้นการแบ่งวันที่ตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ธนูก็จะ หมายถึงคนที่เกิดระหว่าง 22 พฤศจิกายน จนถึง 21 ธันวาคมนะคะ ดูแบบวันที่ที่บอกไปได้ แล้วก็ลัคนาถ้าของเราเรารู้ว่ามันอยู่ในธนูนะคะ แบบตะวันตกดูได้เลย โดยเฉพาะเวลาที่แม่หมอพูดดวงดาวเขาจะตั้งลัคนาเป็นเรือนที่1นะคะ มันก็จะมีความแม่นยำมากที่สุดอยู่แล้วโดยปริยายนะคะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ดูได้เหมือนกัน อันนี้เป็นดวงทั่วไปนะบางคนเขาก็บอกว่าดวงหนูเนี่ยตรงกับดาวศุกร์ในเรื่องความรักมากกว่าก็ว่ากันไปนะคะ เดือนนี้นะคนธนูนะคะ เกิดตั้งแต่ต้นเดือนนะ 2 กันยายนไปแล้วนะ เกิดฟูลมูนในเรือนบ้านของเราบ้านกับครอบครัวนะคะ หากใครมีคอนฟ lict มีความขัดแย้งกัน ความอื่นๆตึงๆกับคนในครอบครัวนะคะ เป็นได้ทั้งครอบครัวของเรา แล้วก็แฟนของเราแบบนี้ได้นะคะ มันจะเหมือนปัญหามันจะเห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะ สิ่งที่ต้องรู้เวลาที่มีเกิดฟูลมูนอิทธิพลของมันจะอยู่ทั้งเดือนนะคะ คือเราต้องมีความเราจะรู้ว่าเราจะปรับตัวของเรายังไงได้บ้าง ปรับปรุงแก้ไข adjust ตัวเองให้เหมาะสมเมื่อเราเห็นปัญหาได้ชัดเจนมากขึ้นแล้วนะคะ เนาะแล้วก็ใครที่มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับที่บ้านเกี่ยวกับอสังหาเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยแบบเนี้ย มันมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตรงนั้นได้นะคะ หมายถึงย้ายได้ไหมก็หมายถึงย้ายได้เหมือนกันนะคะ วันที่ 6 กันยายนดาวพุธจะไปอยู่ในเรือนของเพื่อนฝูงสื่อสารกันนะคะ คุณอาจจะ busy อาจจะโซเชียลมีความ socialize มากขึ้นนะคะ ไปเจอกับเพื่อนไปคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือมีคนเข้ามาคุยมากขึ้น มันคุยได้ทั้งเรื่องของการงานเรื่องของ personal อะไรแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็จริงๆเดือนนี้เนี่ยคนธนู นะคะแม่หมอเห็นโอกาสในการที่คุณอาจจะได้มีการอาจจะมีความสนใจในการไปเรียนอะไรบางอย่างนะเรียนศึกษาหาความรู้ ขั้น ให้เพิ่มมากขึ้นน่ะเหมือนต่อยอดความรู้ของเราได้นะคะเพราะดาวศุกร์เข้าไปอยู่ในเรือนที่9ของคุณนะคะ แม่หมอว่ามันดึงดูดคนต่างชาติคนต่างชาติต่างภาษาเข้ามาได้นะดึงดูดหมายความว่า เรา อาจจะมีเสน่ห์สำหรับคนที่อยู่ไกลๆแบบเนี้ยก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะในเรือนที่ 5 ของเรานะ มันจะมีดาวอังคารถอยหลังตั้งแต่วันที่ 9 กันยายนไป ให้ระวังนิดนึงในเรื่องของ คนรักหรือคนที่มีโอกาสนำพาโอกาสความรักเข้ามาเนี่ย ถ้าอังคารถอยหลังแล้วอังคารมันอย่างเงี้ยนะคะ เป็นพลังงานแบบมัสคูลินแบบเพศชายนะ ถอยหลังในเรือนที่ 5 ระวังพวกที่มาแล้วฉาบฉวยอะมาเพราะผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ไปแบบนี้นะคะ บางคนอาจจะแค่หวังที่จะใกล้ชิดกับเราทางร่างกายอะไรแบบเนี้ยเราก็ไปแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นพวกฉาบฉวยละกันแม่หมอใช้คำแบบนี้นะคะ กลางเดือนไปแล้วนะคะ จะเกิดดาวพฤหัสจะเริ่มเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งในเรือนของการเงินนะคะ หรือความสามารถอะไรบางอย่างที่มันเป็นพรสวรรค์ของคุณอะไรประมาณเนี้ยนะคะ คุณอาจจะมีความคิดมีโอกาสในเรื่องของการทำการค้นพบความสามารถพิเศษอะไรตรงนั้นนะคะ ซึ่งมันต่อยอดกับไอเดือนที่ 9 ของคุณเมื่อกี้ที่เราสามารถที่จะไปเรียนอะไรเพิ่มเติมแบบนี้ก็ได้นะคะ สนใจอะไรก็ไปเรียนแบบนั้นได้ ก็อยู่ๆจับพลัดจับผลูสามารถที่จะเอามาสร้างรายได้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วปลายเดือนนะกันยายนดาวเสาร์ในเรือนการเงินของคุณก็จะเริ่มเดินหน้าอีกครั้งหนึ่ง จริงๆแล้วคนธนูอ่ะเขาบอกว่ามันเป็นเดือนที่ถ้าดูตามดวงดาวอย่างเดียวนะ เหมือนกับว่าให้จัดระเบียบ ให้คุณมีวินัยจัดระเบียบการใช้เงินมี discipline มีการวางแผนเรื่องของการเงินให้รอบคอบให้ชัดเจน มีความรับผิดชอบมากขึ้นในการ control finance control เงินของเรานะคะ นี้เรามาดูไพ่ทาโร่กันนะ ใบแรกมันก็มาเลยนะ ได้ไพ่ The Death นะคะ อย่าเพิ่งตกใจไป ความหมาย The Death จริงๆ ดูไพ่มันเหมือนโหอะไรความตาย ดูน่ากลัว จริงไพ่ทาโร่มันมีไพ่ที่น่ากลัวกว่า Death นะ <laughs> คืออย่างนี้แม่หมอคิดว่าคนราศีธนูนะ มันเหมือนอยู่ในภาวะของความเครียดของมันเป็นไพ่เครียดอยู่แล้วล่ะไพ่ความเครียดความจมอยู่กับปัญหาหรือจมอยู่กับอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้สภาพจิตใจของเรามันดาว บางคนถ้าไม่สบายไพ่ใบนี้มันหมายความว่าเราอาจจะต้องเข้าออกโรงพยาบาลอยู่ หรือเราป่วยหรือเราไม่ค่อยมีแรงอย่างเงี้ยนะคะ เพราะไพ่ในตำแหน่งเนี้ยที่มันชนตัวเราได้7เหรียญนะคะ มันเหมือนกับว่าสถานการณ์น่ะณตอนนี้จนถึงปัจจุบันนะคะ มันยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ ทำให้เกิดความเครียดสะสม หรือเรารอคอยอยู่ว่าเมื่อไหร่โอกาสดีๆ หรือความคืบหน้าเนี่ยมันจะมาหาเรานะคะ เดือนนี้ใช้ไพ่10ใบนะคะ คุณมีไพ่2เหรียญ มีไพ่5ดาบ เนี่ยเหมือนมีความขัดแย้ง โอเค แม่หมอคิดว่าหลายคนนั้นเลิกกับแฟนมาหรือเปล่าคะ จริงๆต้องขอโทษด้วยนะ ถ้าจะทักคือบางคนคือเขาไม่ชอบเวลาดูไพ่แล้วเขาไม่ชอบให้มาพูดอะไรแบบ negative ก็มันก็เป็นไพ่ตามนี้นะ แม่หมอก็ต้องพูด แม่หมอไม่ใช่ แม่หมอไม่ได้ทักเพื่อให้มันเกิด แต่แม่หมอทักสิ่งที่มันเกิดแล้วนะคะ เห็นจากไพ่อะ มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์อะไรบางอย่างอ่ะมันมีความขัดแย้งกันมันทะเลาะกันแล้วตอนนี้มันห่างกัน นะคะ มันห่างกันหรือคุณอาจจะได้ข่าวอะไรมาบางอย่างเกี่ยวกับคนรักตอนนี้ห่างกันเนี่ยมันถึงไพ่ถึงปัจจุบันมันถึงขึ้น The Death อ่ะ มันเหมือนมันจบนะฮะแต่เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจบจริงไหมนะคะ โอเค มาเห็นชัดหรือเปล่าเอ่ยขอดูกล้องนิดนึง คือแบบนี้นะคะอ่ะเราไล่กันไปทีละเรื่องนะคะ เรื่องของการงานการเงินก่อนละกันนะคะ การงานการเงินมันยังมีความพยายามมีความแบบว่า จริงๆไพ่มันบอกว่าในอดีตเหมือนเราเสียเงินมาเสียเงินบางคนอาจจะมีหนี้สินหรือลงทุนอะไรบางอย่างไปอ่ะนะคะถามว่ามันจะได้กลับคืนมาหรือยังคุณคิดว่าตัวคุณน่ะคิดว่าคุณจะได้กลับคืนมาถามว่าแล้วจะได้กลับคืนมาไหมนะคะ หรือรายได้ที่เรารออยู่ละกันแบบนี้นะคะ มีคนมายืมเงินคุณด้วยหรือเปล่า เขาอาจจะมาขอต่อรองอ่ะเพื่อนๆอาจจะมาขอต่อรองในเดือนนี้นะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นพวกเคสยืมเงินนะดาวพุธในเดือนที่11เขาเดือนนี้อาจจะมาต่อรองกับคุณนะขอเท่านี้ขออะไรไปก่อนได้ไหมก็คิดว่าคืนไหมมันก็ยังพอมีโอกาสที่จะได้คืนนะแต่ค่อยๆคืนอ่ะเพื่อนๆแบบคืนช้าๆอะไรประมาณนี้อาจจะต้องมีการคุยกันในเรื่องของการเงินนะคะถ้าใครรอในลักษณะแบบนี้อยู่นะคะถามว่าโอเค การงานเป็นอย่างไรนะคะการงานอ่ะบางทีมันเหมือนกับว่ามันมีคนมาตัดหน้าเอาผลงานของคุณไปนะคะแทนที่คุณจะได้โปรโมทแทนที่คุณจะได้โยกย้ายปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแต่มันเหมือนมีคนอาจจะมาฉวย เหมือนตัดหน้าละกันเหมือนเป็นตาอยู่แล้วก็ ตัดหน้าไปแบบนี้นะคะ ก็ ทำให้เรารู้สึกเซ็งทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะลาออกจากที่ทำงานหรือทำให้เรารู้สึกว่าแบบฉันอยู่ที่นี่ต่อไปเนี่ยผู้ใหญ่เขาจะช่วยเราไหมเนี่ยนะคะมันเป็นไพ่ผู้ใหญ่อันเนี้ยนะคะ ถามว่าผู้ใหญ่จะช่วยเราไหมตอนนี้ผู้ใหญ่อาจจะอย่างมากนะ อย่างมากเขาอาจจะบอกว่าเดี๋ยวพี่ดูให้เดี๋ยวมีโอกาสแล้วจะมาดูให้อะไรประมาณนี้คุณอาจจะมีการที่จะต้องโดนหรือบางทีโอกาสมันอาจจะมาในรูปแบบของความที่ว่าเขาย้ายเราไปที่ไหนหรือเปล่าโดยที่เราไม่เต็มใจแบบเนี้ยนะคะแล้วเขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะดูให้แบบเนี้ยนะคะซึ่งมันก็ยิ่งทำให้คุณเซ็งไปอีกถามว่าเดือนนี้จะมีอะไรคืบหน้าดีขึ้นไหมคือเขาให้รอดูอะ wait and see ผู้ใหญ่เหมือนกับว่าอาจจะยัง ขออภัยนะคะกล้องตัดไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเราก็พูดไปตั้งเยอะนะคะเมื่อสักครู่ค้างไว้ในเรื่องของการงานนะคะซึ่งพูดไปแล้วว่าโอเคผู้ใหญ่อาจจะยังช่วยเราไม่ได้มากนักแบบนี้นะคะ มาทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของความรักนะคะ ความรักของเราเนี่ยโอเคอันนี้มันจะมีหลายเคสนะทั้งคนโสดคนที่มีแฟนมีคนคบที่มันค่อนข้างชัดเจนว่าคนที่มีคนคบตอนนี้บางคนอาจจะความสัมพันธ์มีปัญหานะ มีปัญหาถึงขั้นว่าโอเคเราขอจบขอ take a break ขอหรือตอนนี้คุณอาจจะมีความเครียดมากๆนะคะ ว่าความสัมพันธ์ที่เราอยู่เนี่ยมันจะไปรอดไหมมันเป็นยังไงนะคะ ไพ่มันขึ้นความขัดแย้งขึ้นมาอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะใครที่คบคนไกล ใครที่คบคนต่างชาติแบบนี้ก็ได้นะคะมันมีแบบนี้นะคะ กับอีกอันนึงก็จะเป็นลักษณะของว่า บางทีมีเคสแบบเหมือนคนรอบข้างเขาไม่เห็นด้วยขัดขวางผู้ใหญ่ขัดขวางแบบนี้นะคะ ด้วยที่ว่ามันไม่เหมาะกันสถานะสังคมหน้าตาอะไรมันมีเรื่องแบบนั้นเข้ามาอยู่ด้วย อีกกรณีหนึ่งเนี่ยแม่หมอเห็นว่าคู่คนแฟนหรือคู่รักของคนราศีธนูเขาอาจจะมาบอกคุณนะว่าแบบเขาอยากเป็นโสดอยู่ๆก็อยากจะเป็นโสดถ้าอย่างนั้นหรืออยากจะมีอิสระ นะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่า hurt นะคะอยากจะมีอิสระคุณอาจจะสงสัยว่าเขามีใครไหมแบบเนี้ยจริงๆไพ่มันก็บอกว่า ไม่มีนะคะ เหมือนกับว่าเขาอยากเป็นโสดจริงๆ หรือเขารู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์ อยากจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันถ้าพูดง่ายๆมันตีความมันก็เหมือนเลิกเนาะเหมือนกับว่าจะเลิกกับเราประมาณนี้ แต่ถามว่าเลิกขาดไหมแม่หมอคิดว่า ความน่าอึดอัดของคุณ ความไม่ชัดเจนที่มันทำให้คุณอึดอัดก็คือมันยังมีการคุยกันอยู่ นะคะบางเคสเนี่ยคือ บางทีเขาไม่ได้ให้คำปฏิเสธ คือมีการคุยกันพูดกันยังติดต่อกันบ้างแบบนี้นะคะ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นพอเรามาประมวลรวมผลแล้วมันสำหรับคุณมันคือการปฏิเสธนะคะมันทำให้เรารู้สึกแบบว่าท้อแท้แบบนี้นะคะ เหมือนคุณยังมีความหวังอยู่เพราะไพ่ของคุณน่ะมันเป็นเหมือนกับว่า จริงๆก็ยังไม่ยอมแพ้นะบางทีเหมือนคุณรู้สึกว่า ถ้ายังคุยยังพอมีโอกาสคุณก็ยังอยากจะคุยต่อไปจริงๆคำแนะนำที่จะให้ง่ายๆเลยนะกับคนนี้นะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่เข้าใจเขา figure out เขาไม่ได้ว่าตกลงยังไงคุณอย่าไปคิดมากคือถ้าคุณรู้สึกว่าคุยไปต่อได้มันไม่ทำให้คุณ เจ็บช้ำมากเท่าไหร่หรืออ่อนแอมากเท่าไหร่อ่ะจริงๆคนนี้เขาชอบคุยอะค่ะชอบคุยคุยไปต่อแต่อย่าเพิ่งไปกดดันอย่าเพิ่งไปคาดคั้นเค้นว่าจะเอา อะไรที่มันชัดเจนอย่างเงี้ยมันก็ยังไปเรื่อยๆของมันได้ แต่อันนี้มันขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะ บางคนเนี่ยยิ่งคุยแล้วยิ่งรู้สึกท้อแท้ ยิ่งคุยแล้วรู้สึกมีความหวัง แม่หมอก็จะบอกว่า ไม่แนะนำนะคะ ถ้าคุณเป็นพวกที่แบบเซนซิทีฟแบบนั้นนะคะ คุณอาจจะต้องเหมือนบางทีต้องดีลแบบผู้ใหญ่อะคือไม่ต้องคุยกันบ่อยหรือว่าไม่ต้องเจอกันตลอดแบบนี้นะคะ มันก็ยังพอมี connection มีอะไรที่ติดต่อพูดคุยกันไปได้นะคะ เพราะคนนี้บอกเลยมันเหมือนว่าไพ่มันเป็นได้ไพ่โสดไง มันเหมือนกับว่าเขายังอยากเป็นโสด แต่พวกนี้มันมีคนคุยคุณเห็นไหม9ถ้วยเนี่ย ก็คุยไปเรื่อยๆ แต่อย่าเพิ่งผูกมัดแบบนี้ค่ะ เนาะ อันนี้เป็นเห็นเป็นเคสหนึ่ง ทีนี้ ใช่ เพราะดูเส้นจากดวงดาวความรักของคุณแล้วอะ จริงๆเขายังไม่ถึงกับขั้นฟันธงว่าอยากจะเลิกคุยอะไรกับเรา ถ้าคุณรับได้นะ ไปไปมาๆแบบนี้รับได้ไหม อย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่คนจริงๆ อันเนี้ยบอกไม่ได้ว่าบางคนเขาบอกรับไม่ได้ไง บางคนรู้สึกว่าเป็นพฤติกรรมที่เห็นแก่ตัว ทำไมมั่นหน้าขนาดนี้มา ให้เงื่อนไขอะไรเราเป็นแบบเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมนะจริงๆของคนราศีธนูเดือนนี้นะคะ ต้องบอกว่า ยังไงดีสถานการณ์คุณเนี่ยหลายๆเรื่องมันยังไม่ค่อยเป็นใจไม่ต้องตกใจนะทุกราศีช่วงนี้เกือบจะเป็นอย่างเงี้ยหมดเลยมันมีความยากลำบากในตัวของมันนะคะไพ่บอกว่าคุณควรจะชิลๆคุณควรจะปล่อยๆไปนะคะจริงๆตัวเราเนี่ยอาศัยใช้ชีวิตอย่างเหมือนคนโสดถ้าคุณเป็นคนโสดอยู่แล้วคุณก็ต้องยิ่งแบบว่าชิลอย่าไปสนใจอะไรมากแบบนี้นะคะทำตัวของเราให้มันน่าสนใจเรามีอะไรต้องทำเรามีอะไรที่ต้องศึกษาเรามีเรื่องแบบที่มันทำให้เราสนใจเราไปใช้เวลากับตรงนั้นเนี่ยมันน่าจะ balance น่าจะเหมาะกับคุณในเดือนนี้มากกว่านะคะ ไพ่ความรักคือ children นะเอ๊ะตะกี้แม่หมอพูดไปหรือเปล่าว่าดวงดาวของคุณน่ะมันมีลักษณะเจอพวก playboy หรือว่าคนที่ฉาบฉวยเข้ามามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าได้ children ในเรื่องความรักไม่ได้แปลว่าลูกนะคะมันแปลว่า อาจจะเจอคนที่แบบ เขาแบบ ยังไม่ได้คิดอะไรมากยังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ยังไม่อยากจะรับผิดชอบใครมันเหมือนเด็กๆอ่ะไพ่ในลักษณะนี้นะคะแม่หมอคิดว่า ชิลๆ flirt ไปก่อนแบบนี้ได้ <coughs> Take time to breathe out นะคะก็คือให้พักเดือนนี้นะในเรื่องสภาพอารมณ์จิตใจนะคะ อย่าไปค้ำเคร่งเครียดมากเพราะไพ่ใบแรกคุณขึ้นมามันเป็นตัวคุณนะเนี่ย The Death คือแบบว่า serious มากๆในทุกๆสิ่งอย่างมันเครียดเกินไป ไพ่ขึ้นว่า intention นะคะ เดือนนี้เหมาะกับการ set intention นะ set intention คือ การตั้งปณิธาน ตั้งจิตตั้งใจว่าเราเนี่ยอยากจะ ใช้ชีวิตอย่างไร มีเป้าหมายอย่างไร มันเป็นการกลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ มากกว่าที่เราจะไปโฟกัสกับผู้อื่นแบบนี้นะคะ แล้วคุณจะรู้สึกแบบว่าสบายเนื้อสบายตัวขึ้นอ่ะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง สุขภาพพูดไปยังคะ ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ สุขภาพแค่เห็นว่าอาจจะเหนื่อยเมื่อยล้า มันจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อแล้วก็พวกแบบว่าออฟฟิศซินโดรมแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ ก็เดือนนี้ขอให้คนราศีธนูมีความสุขสมหวัง แล้วก็รักษาสมดุลของร่างกายและจิตใจนะคะ